ครับสวัสดีครับ
วันนี้เลยพบเธอเป็นไงบ้าง
ใช่พบเธอพบแล้วมาแล้ว <laughs> ก็บวงสรวงครับผมวันนี้ก็ดีใจครับว่าบรรยากาศก็คือ น่ารักนะฮะอบอุ่นแฟนคลับก็มาให้กำลังใจกันด้วยแล้วก็แบบบรรยากาศแบบ ร่มเย็น
เรียกว่าทุกช็อปปุบปับทุกอย่างก็มาหมดเลยพี่อ๊อฟ
มาหมดเลยก็คือเคยไลฟ์ครั้งหนึ่งบอกว่าปีนี้คือแบบเป็นปีปล่อยของจริงๆเพราะว่าปีที่แล้วดูมันดิแทบไม่ได้มีซีรีส์อะไรออกมาเลยมีแต่โปรเจกต์นู้นนี่นั่นปีนี้ก็คือมารัวๆ
เออ มีแต่คนแซวว่าคือเป็นไรคะวันนี้ปีนี้คือพลังมาทุกอย่างมาหมดพี่อ๊อฟ
ทำโทษตัวเองนิดนึงครับเพราะว่าปีที่แล้วคือซุ่มถ่ายเยอะมากโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ได้มีอะไรปล่อยแบบเท่าไหร่เลยแต่ว่าปีนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือปล่อยแต่ต้นปีเนาะยันปลายปีก็รู้สึกว่ามีแต่ของใหญ่ของแรงทั้งหมด
เออ ใช่ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรทุกอัน
ใช่ปีนี้
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรทุกอันอ่ะอย่าง ทั้งข้ามฟ้าที่ผ่านมาทุกคนฮือฮาชื่นชมมาก
ใช่ ฮือฮาใช่ไหมก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ดู feedback อยู่นะก็ดีใจที่แบบทุกคนแบบชื่นชอบแล้วก็พูดถึงเยอะแบบขอดูยอดหลังบ้านก็แบบคนดูแบบเพิ่มขึ้นทุกๆ week ก็คือแบบดีใจในสิ่งที่แบบทุ่มเทแล้วก็ประทับใจที่แบบแฟนคลับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะแบบแชร์
ก็เรียกว่าสมใจอยู่เหมือนกันนะคะกระแสมาทุก
ทุกอย่างส
EP
ใช่ครับก็ดีครับก็จริงๆก็ทุกงานคิดว่าก็ต้องมี ทั้งคำชอบคนชอบเนาะแล้วก็คนติชมเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปแต่ว่าคิดว่า feedback ค่อนข้างที่จะแบบเกินความคาดหมายเหมือนกันเพราะเราก็เห็นแบบไม่ว่าจะเป็นแบบในส่วนของแบบคนที่ไม่เคยดูซีรีส์ของดูมันดิเลยหรือว่าคนที่ไม่เคยดูซีรีส์ของน้องๆเงี้ยครับก็คือเข้ามาชื่นชมเยอะหรือแบบถ้าเข้ามาใน feed TikTok คือแบบเยอะมากอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแบบ inter fan ที่แบบดูเขาดูชื่นชอบกับแบบบทแบบนี้ production แบบนี้อะไรเงี้ย
เรียกว่าทุกอย่างเหมือนแบบมาประจวบเหมาะ
ครับ
เลยอะไรเงี้ยยิ่งเรื่อง production เรื่อง
เลย
CG เรื่องอะไรเงี้ยค่ะชื่นใจหายเหนื่อยคะ
ก็ถามว่าหายเหนื่อยไหมก็คิดว่ายังไม่หายเหนื่อยเพราะว่ายังทำอยู่ทุกๆวันนะฮะตอนนี้ก็ยังแบบว่ายังตัดต่อแบบทุกวันเลยคือเพราะเราก็ต้องแบบดูทุกขั้นตอนเนาะ
จะต้องมีเห็นใหญ่ขึ้นไปอีก
มียังมีซีนใหญ่ที่รออยู่อีกเยอะพอสมควรครับ
อันนี้คือเสาร์นี้ EP 7
EP 7ก็คือเป็น EP ที่ฮือฮาแน่นอน
อยากถามเลยว่าทำไมเรื่อง
ขนลุกรอแล้ว
EP 7มาดูลงใหญ่ขนาดนี้
ก็จริงๆมันคือครึ่งทางด้วยแหละครับมันก็เป็นแบบ meaning เนาะเรามาเดินทางกันมาถึงครึ่งทางแล้วแล้วก็ EP 7ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็ คิดว่ามีบางฉากหรือหลายๆฉากที่ทุกคนแบบน่าจะรอติดตามอยู่
มีคนบอกว่าฝากหน่อยว่า EP 6 จบแบบนั้นได้อย่างไร
ดูมีต่อ EP 7แน่นอนว่า EP 7เนี่ยเราจะไม่ ทำให้ทุกคนแบบขัดใจแบบ EP 6 แน่นอน
เออตอนวันนั้นคือจิกหมอนทุบเตียงกันแล้วนะวันนั้นยังไงคะ
ก็
ทุกอย่างจะมาที่ EP จะพรั่งพรู
EP 7ก็จะพรั่งพรูอะครับมันเป็นความรู้สึกของ ตัวละครเนาะตัวละครหลักที่เขาแบบ เก็บความรู้สึกนี้ไว้มันก็จะท่วมท้นใน EP 7เนี่ยแหละครับเพราะว่าการดำเนินเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบโอเคความสัมพันธ์แบบหลายๆคนก็จะบอกว่ามันเหมือนกึ่ง slow burn อะไรอย่างเงี้ยเราก็
อ่า
ต้องไปกับเขาแต่ว่า EP 7เนี่ยอย่างที่บอกว่าสิ่งที่แบบเขาแบบว่าอัดอั้นไว้อาจจะได้ถูก ปลดปล่อย
มามาแน่นอนมาแน่นอน
ใช่ ใช่
<laughs> มีหนุ่มมาแซว <laughs> อ่าฮะทีนี้ยังเหลืออีกกี่ EP คะพี่
อีก7ครับก็คือ14ตอนครับอย่างที่บอก EP 7นี่ก็คือครึ่งทางแล้วแล้วก็ไปเรื่อยๆครับเรื่องราวก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับก็ หลายๆอย่างที่คนถามถึงเนาะว่าเฮ้ยปมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้รอติดตาม
วันนั้นแอบถามคุณพึกไปว่าเอ๊ะตกลงใครชอบใครก่อน
อ่า
ที่เป็นสิ่งที่ทุกคนก็จะแบบเดากันว่านะเหมือนสู้กันอยู่
ใช่อ่ะต้องถามพี่ๆสื่อด้วยว่าแบบคิดว่าใครชอบใครก่อน
นั่นน่ะสิ
<laughs> คิดว่าต้องตีความเอาเองเออเขาอาจจะชอบพร้อมกันก็ได้ใครจะรู้
เอออาจจะแอบชอบกันตั้งแต่แรกเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อาจจะแบบอ๋อก็แบบเขาก็มีการแบบ เปรยๆไว้เนาะแบบว่าเขาก็เป็นสเปคซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
เรียกว่า EP 7อาจจะเห็นอะไรมากกว่านี้
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เห็น บอกว่าอยากจะเห็น react ทุกคนด้วย
ถูกผมก็ คิดว่าทุกคนอาจจะสลบ <laughs> ขนาดนั้นเลย <laughs> อาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าอยากให้ทุกคนรอดูแล้วตัวนักแสดงเองเขาก็ลุ้นเหมือนกันครับว่า EP 7 react ทุกคนจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาก็คือทุ่มเทจริงๆแล้วทุกอย่างมันคือสิ่งที่เราคุยกันมาแต่ต้นเนาะว่าเราจะเล่าเรื่องยังไงจะเล่นแบบไหนเพราะว่าเรื่องนี้เราเตรียมตัวกันมาค่อนข้างนาน
มันจะเน้นไปทางแบบแนวไหนนะพี่มันจะเป็นดราม่าจ๋าหรือว่ามันจะมีความโรแมนติกหรือว่ามันจะเป็น
คิดว่า EP 7 ค่อนข้างเข้มข้นดราม่าก็มีนะฮะสืบสวนก็ยังมีอยู่ลายโรแมนติกก็คือสุดๆเหมือนกันก็รอติดตามที่คือส่วนตัวก็ชอบ EP 7 มากๆนะครับตอนดูอืม
อย่างพูดถึงตัวละครเนอะอย่างพี่ซีเนี่ยเรื่องนี้หลายๆคนบอกว่าโหทำไมพี่ซีหล่อจังยิ่งอยู่ในเครื่องแบบ
ครับ ใช่คือผมมองว่าซีเขาเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าโครงเขาแต่งตัวแล้วมันขึ้นอะ
อ่า
ใช่ไหม หน้าตาเขาแบบหล่ออยู่แล้วคนนี้แต่ว่าพอได้อยู่ในเครื่องแบบที่ถูกต้องเสื้อผ้าที่ถูกต้องแล้วบุคลิกที่แบบถูกต้องอะความหล่อเขาเลยแบบเนาะมันก็เลย
เฉิดฉายเฉิดฉายเฉิดฉาย
เฉิดฉายขึ้นมาออร่าก็ขึ้นมา
แล้วอย่างหนูนิวด้วยความที่แบบพอมีความแบบราชนิกูลมีความแบบผ่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออที่คนพูดถึงมากว่าโอ้โหสวยชุดเชิ้ตทรง
ใช่คืออย่างที่นุนิวเคยบอกแหละว่าแบบ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบพอเหมาะพอเจาะมากกับการถ่ายข้ามฟ้าในช่วงนี้เพราะว่าเขาก็ได้แบบเนาะแบบว่าเติบโตขึ้นความมั่นใจก็มากขึ้นแน่นอนว่าออร่าแบบความหล่อความสวยของเขามันแบบมัน
พอดีเปล่งประกายเรียกว่าออร่าจับ
เปล่ง มันเปล่งปลั่งพอดี ใช่หุ่นเหินแล้วชุดแบบอย่างที่เราได้แบบเนาะแบบว่าสไตลิสต์นะครับที่เป็นแบบพี่เก๋เขาก็ทำ หลายๆเรื่องมาไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องแบบ1ในร้อยหรือว่าเรื่องแบบตั้งแต่แบบพี่ณเดชน์ญาญ่าสมัยก่อนที่เขาก็เล่นแบบประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบเก่งเรื่องการออกแบบดีไซน์ชุดมากๆแล้วพอมาอยู่ในแบบหุ่นของนุนิวที่แบบเอวชัดสะโพกชัดไหล่ชัดมันก็เลยยิ่งแบบดูสง่าเข้าไปใหญ่
อ่า ก็เรียกว่าแบบเหมาะเจาะจริงๆอ่ะทีนี้ขอถามนี่ก่อนเลยคู่แบบ
ใช่ครับ
อ่าจิมมี่
จิมมี่โอม
จิมมี่โอมจิมมี่นี่ก็คือเล่นเรื่องนี้ก็โอ้โห
ครับ ก็คือ bad boy มากๆใช่ครับก็ดีใจกับน้องนะเพราะว่าเห็นกระแสของทั้งคู่อะครับแบบมีคนชื่นชมมากขึ้นเราก็รู้สึกแบบ happy ไปกับน้องเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบโอเคน้องๆก็แบบมีความแบบก็กังวิตกกังวลแหละว่าเออแบบจะมีคนมาชื่นชอบแบบพวกเขาไหมแล้วพอเออเราเห็นว่าเออมีคนที่แบบติดตามเขามากขึ้นแบบคนให้กำลังใจเขามากขึ้นก็ดีใจกับน้องครับกับสิ่งที่น้องพยายามตั้งใจ
ก็เรียกว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอะดึงด้านมันมีความแบบกลิ่นความกดดันความดราม่าสุดๆสำหรับแบบคนเอาใจช่วยอยู่เหมือนกันนะคะโอ้
ใช่ครับใช่ครับ
พี่อ๊อฟเป็นยังไงคู่นี้มันจะ dark ไปสุดแค่ไหน
ก็ dark นะคือตอนนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยแบบยังไม่เห็นอะไรมากทำไมดูมีแต่ความหึงหวงอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวดูต่อไปก็อาจจะเห็นเหตุและผลบางอย่างที่มา support มากขึ้นนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วตัวละคร2ตัวเนี้ยเขาเป็นตัวละครที่เราอาจจะไม่ได้ต้องเล่าจุดเริ่มต้นของเขามากเพราะว่ามันชัดเจนแล้วว่าเขามีภูมิหลังอะไรกันมาอะไรประมาณเนี้ยก็คิดว่าเดี๋ยวต่อไปทุกคนก็จะได้เห็นถึงการพัฒนาการของตัวละครว่าเออทำไมเขารู้สึกแบบนี้แล้วผลของการกระทำคืออะไรอะไรแบบเนี้ยครับผม
แต่จริงๆก็คือจะมียังเหลือ EP ในการเล่าความดีฟไปอีกแน่นอนใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะมันก็เป็นเรื่องราวจริงๆก็จะ lead ไปตัวหลักแหละ ครับผม
อย่าง คาวิน
อย่างคาวินคาวินมาแล้วมาแล้วคาวินเจก็เป็นลายอีกลายหนึ่งแบบว่าน่ารักกรุบกริบครับผมแต่ว่าก็มี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ น่ารักกรุบกริบ เรียกว่ามาเบรกหรือเปล่าคะเรียกว่ามาเบรกความนี่ไหม
มาเบรกแต่ว่าจริงๆแล้วจะถือว่าเบรกไหมก็คู่นี้ก็มีลายดราม่าของเขาเหมือนกัน ใช่ครับก็จะเป็นลายดราม่าที่จะมี ส่วนเกี่ยวข้อง กับเส้นเรื่องหลักอืม
เรียกว่าความกลมกล่อมของนักแสดงพอมารวมกันแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่อ๋อพอเห็นออกมาเป็นภาพแล้ว
ก็ดีใจนะเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าตัวละครเราก็ค่อนข้างเยอะด้วยไม่ว่าไม่ใช่แค่แบบนักแสดงแบบในค่ายโดมดิเนาะมีนักแสดงแบบผู้ทรงคุณวุฒิเยอะมากๆแล้วทุกคนมีบทบาทชัดเจนคือการที่จะแบบเกลี่ยบทอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบโอ้โฮแบบว่าตอนที่เขาทำบทกันก็ค่อนข้างจะที่จะเครียดกันเหมือนกันว่าเออจะทำยังไงให้ตัวละครแบบว่าแต่ละตัวละครเขาไม่ได้หายไป
เยอะมากเยอะมาก
เขายังมีบทบาทอยู่แล้วเราใช้ความสามารถเขาได้แบบได้เต็มสุด แบบว่าความสามารถของเขาอะไรเงี้ยอืม
พอบอกว่าอีก7 EP ที่เหลืออยู่และรวมถึงที่เราบอกว่ายังจะมีการทำอะไรตรงนี้อยู่เนี่ยตอนนี้เกินร้อยไหมคะ
เกินร้อยหมายถึงว่า
เกิน 100 ล้านไปกี่เท่าไหร่ ล่ะคะพี่ <laughs> รีบทุ่ม
เอาจริงๆนะถึงแล้วตอนแรกอะบอกว่าเกือบ9หลักแต่ตอนเนี้ยพูดได้เต็มปากว่า9หลักได้เต็มที่เพราะว่าซีนที่ยังเหลืออยู่เดี๋ยวทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะซีนแบบแข่งขันหรือซีนอะไรใดๆมันยังเป็นอะไรที่มันต้องยิ่งใหญ่เหมือนกันเพราะเราเปิดมาขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ยังเหลือซีนใหญ่ๆอีกกี่ซีนคะพี่
หลายซีนมากหลายซีนมากจริงๆก็ยังคิดอยู่ว่าเออนี่เราก็ คงที่สุดในชีวิตแล้วล่ะกับการแบบลงทุนขนาดนี้
ก็เรียกว่าทุ่มสุดตัว
สุดตัว
สุดตัวสุดกระเป๋าสุดทุกอย่าง
สุดตัวสุดใจเวลานอนแทบไม่มีคือทุกวันนี้คือผมนอนแบบไม่ ตี 3นี่คือเป็นเวลาขั้นต่ำ
โอ้
ใช่เพราะว่ามันมีหลายเรื่องด้วยครับคือเราต้องดูข้ามฟ้าใช่ไหมตัดต่อเสร็จประชุมเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบค่อนข้างตอนนี้ก็ทุกคนอาจจะเห็นว่าเออเราแบบว่า less social ไปนิดหนึ่งเพราะว่าเราแบบว่าไม่มีเวลาเข้าไปแบบเยอะมาก
อ่าอ่า แต่เป็นแฟน support หนักมากเรื่องนี้ support สุดๆเหมือนแบบ
ครับ ใช่ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยเพราะว่าเขาก็คงรอคอยมานานแล้วก็ คนที่เพิ่งมาโดนตกด้วยอย่างเงี้ยครับเขาก็มาร่วมเล่นให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับก็ดีใจเพราะว่าเห็น Trend ก็แบบทะลุล้านทุก EP เลย
อ่าฮะแต่อย่างสำหรับพี่ซีกับนุนิวเนาะอย่าง
ครับ ครับ
น่าจะงานแน่นมากๆมากๆแบบ
มากๆมากๆจริงๆคือใจเราเราก็อยากมีคิวมาแบบโปรโมตเยอะกว่านี้นะแต่ว่าด้วยความที่คิวล่วงหน้ามาแบบนานมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ของน้องงานลับใดเอยที่ยังพูดไม่ได้อย่างเงี้ยครับคือแต่ว่าเราก็ล็อกเท่าที่เราล็อกได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราจะมาล็อกล็อกแล้วเราก็เกรงใจคุณภาพชีวิตน้องเหมือนกันเพราะว่าเรารู้ว่าน้องแบบมีงานที่ล็อกไว้ค่อนข้างพอสมควรแล้วแต่ถ้าเกิดเรารอนานกว่านี้ให้น้องว่างอะซีรีส์ก็อาจจะยัง on ไม่ได้ เราก็ต้องคิดดีๆ คือตอนนี้คือเราต้องคิดเลยว่าตอนนี้เรากำลังทำงานกับ แบบนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆอะเราอาจจะไม่สามารถที่จะ นึกจะทำอะไรจะโปรโมตอะไรก็ทำได้ ในการที่จะดึงตัวเขามาอย่างเงี้ยครับผมเราก็แค่ว่าเออเราก็ต้องแบบ ดู timing ที่ดีแบบสมมุติงานนี้โอเคมีการปรับเปลี่ยนคิว cancel ขึ้นมาเราก็ต้องรีบหาคิวให้เร็วที่สุดครับก็จะอาจจะยากตรงนี้นิดหนึ่งครับผมอืม
แต่ว่าแผนอย่างอื่นที่เตรียมไว้ยังคงเดิมใช่ไหมคะยังจะไปต่างประเทศยังจะไปเปิดตลาดเหมือนเดิม
ใช่ยังมีอยู่ยังมี ใช่ ใช่ๆตรงนั้นยังคงมีอยู่ครับเพราะว่าหลายๆ plan เราก็ไว้ล่วงหน้าค่อนข้างพอสมควรเลยครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแบบ ในปีนี้น่าจะมีงานที่ของน้องๆอื่นๆด้วยที่เราเองก็รู้สึกว่าเราก็ต้องโฟกัสแล้วก็ต้องให้น้องโฟกัสเหมือนกันก็เลยค่อนข้างที่จะต้องแบบแบ่งเวลา ให้ดีมากยิ่งขึ้น
อ่ะอย่างหลายๆคนมองว่าด้วยความสัมพันธ์ของซีนุนิวเนอะเขาแบบมันทำให้ทุกอย่างมันยิ่งโฟ
ครับ ครับ
ไปต่อๆไปเรื่อยพี่อ๊อฟมองยังไงกับคู่นี้บ้าง
ครับ ก็คือเราก็ happy นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าน้องก็ผ่านอะไรมาเยอะตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ยครับเราเห็นถึงพัฒนาการในความสัมพันธ์เขาแบบ เยอะแหละเพราะเราก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับเขาจริงๆเราก็แบบว่า อยู่กับเจอเขาตั้งแต่ day one อะไรเงี้ยทุกวันนี้เราเห็นเขาแบบสนิทกันมากขึ้นเขากล้าจะแกล้งกันเขากล้าที่จะหยอกล้อกันเขาแบบ
อ่า หมายถึงเวลาเจอเวลาลาก็จะมีความแบบ
มีอะไร
เออ
ใช่เขาก็ skinship กันอย่างกล้าหาญมากขึ้นแล้วกันเราก็แบบโอเค คุณกล้าเราก็กล้าลงแต่ว่าทุกอย่างที่ลงไปก็อยากจะบอกแฟนๆทุกคนว่าเออเราได้บอกน้องว่าเราจะลงสิ่งนี้นะน้องก็น่ารัก
แต่พอเห็นแล้วก็มองเห็นถึงความเขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ที่ทำให้ทุกอย่างมันไปบวกกันไปหมดทั้งคู่เนาะเพราะว่ายังต้องทำงานด้วยกันความน่ารักขอ่งคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยพี่อ๊อฟสบายใจเลยนะเพราะว่ามีอะไรต่อ
ครับ ครับ ใช ใช่ครับ สบายใจ คือเป็นคู่ที่เราสบายใจมากเพราะว่าเรารู้สึกว่านอกเหนือจากความสัมพันธ์ที่ดีแล้วอะเขายังไม่หยุดพัฒนาตัวเองจริงคู่นี้คือเป็นคู่
มาอีก
เรียกได้ว่าเวลาผมสอนเด็กๆในค่ายอะเราก็จะบอกว่าซีนุนิวคือตัวอย่างที่ดีของค่ายคือเขาอะงานเยอะมากเลยแต่เขา
อืม
ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะลุยกับแบบ งานต่างๆที่มีอยู่ข้างหน้าพร้อมที่จะแบบเฮ้ยรู้ว่าแฟนๆรออะไรเขาก็จะพยายามทำสิ่งนั้นออกมาให้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็จะอย่างที่บอกอะด้วยความที่แน่นของงานของเขาอะมันก็เลยต้อง
มันมา
weight ดีๆเพราะว่ามันก็จะมีผลต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าน้องเองก็แบบค่อนข้างแบบทำงานหนักจริงๆเราก็เป็นห่วงมากๆเมื่อวาน ก็คุยทั้งซีทั้งนิวนิวก็ให้กำลังใจกันไปหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยแบบสู้ๆนะแบบมีอะไรแบบ ต้องบอกกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าน้องก็เป็นคนค่อนข้างลุย เป็นคนลุยงานมาก
โอ้ แล้วขยันมากเลยอ่ะ
ขยันมากเรา
CEO ซีพึกก็คือยังโอ้โห
ใช่ ใช่เราบางทีเราบอกว่าอันนี้แบบว่าพักไหมน้องก็แบบเฮ้ยแต่อันนี้แบบอยากทำเพราะว่าเราก็แบบเกรงใจน้องแบบอย่างหลายๆงานอย่างเงี้ยมันต้องมีการซักซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่าจะรับไหมไม่รับไม่รับไหมเพื่อพักอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอน้องคุยกันว่าเฮ้ยอยากทำนะเพราะรู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆหรือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันได้พัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเค
อยากทำจะได้พัก อย่าง อย่างนู นิวนี่น่าจะเหมือนช่วงนี้มีคนจีบไปร่วมงานนอกค่ายเยอะมาก
go on เยอะมากเยอะมากพี่ซีด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องพยายามเลือกงานที่ดีๆแต่ส่วนใหญ่อะคิวไม่ค่อยได้อย่างที่บอกคือขนาดคิวค่ายเรากันเองอะยังยากเลยก็เลยแบบว่าคนอื่นเราก็ต้องแบบบอกเขาว่าแบบเอออันนี้แบบอาจจะต้องรอปีหน้านะอะไรเงี้ยเพราะคิวน้องคือยังปีเนี้ยก็มีวันว่างบ้างแหละครับไม่ได้ถึงกับแบบว่าโอ้โฮแบบว่าทุกวัน365วันแต่ว่าวันหลักๆวันสำคัญๆน่ะค่อนข้างจะ
จริงเนาะ แล้วจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบพักผ่อนกันสองคนไหมคะตามที่เขาตั้งใจไว้
ไม่ค่อยว่าง มีครับมี ก็จะมีทริปของลูกค้าที่เขาให้เวลาน้องๆ
อ่า
ใช่เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆที่แบบเขาก็ไม่ได้มา commercial อะไรกับน้องว่าแบบไปทริปแล้วต้องขายของอะไรเขาก็เหมือนเอาเวลาว่างอะให้น้องใช่น้องเขาก็เหมือนแบบจองที่จองอะไรกันแล้ว
อ่า อ๋อก็เรียกว่าโอเค
ใช่พักผ่อนไปฟื้นฟูเพราะทุกครั้งเวลาเขาไปเที่ยวด้วยกันน่ะเขาก็จะมา
อาจจะไปแบบเพิ่ม
feedback กับผมว่าแบบรู้สึกแบบ เขารู้สึกว่าเขา มีเขาเรียกว่าไงอะเหมือนเขาได้ refresh ความสัมพันธ์เขาด้วยเพราะเขาแบบเขาก็จะแบบเออบางทีทำงานเยอะเกินไปอะความเครียดมันสะสมแบบคุยกันอาจจะมีแบบบางวันก็มากบางวันก็น้อยแต่พอเขาไป
อ่า
refresh ด้วยกันน่ะมันเหมือนกับแบบ
ได้ใช้เวลาอยู่
ทุกอย่างได้ใช้เวลาร่วมกันมันไม่ต้องคุยแต่เรื่องงานไม่ต้องคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบแชร์สารทุกข์สุขดิบแล้วทุกครั้งเวลามีทริปกลับมาน้องเขาก็จะแบบเหมือนแบบได้กำลังใจกลับมามากขึ้นกันทั้งคู่
อ่ะพี่อ๊อฟผมพี่อ๊อฟนี่ไม่ใช่มีแค่ซีรีส์ละเพ
ถูกเพลงครับ
ลงเอาของพี่ซีก่อนเลย
ครับ
ซิงสอง
ซิงสองของพี่ซี
บอกว่าใกล้แล้วเออเขาบอกใกล้แล้ว
ก็ ตอนเนี้ย ซี2พี่ซีก็รอซีรีส์จบแล้วก็น่าจะเริ่มดำเนินการครับผมแต่ว่าเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือกระบวนการแบบมิวสิกวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วแผนการของนิวเอง
ครับ
นิวก็มีปล่อยเพลงมาแล้วก็เตรียมจะไป่
ใช่นุ ใช ใช่คือนุนิวเองครับเมื่อวานผมก็ประชุมกับทีมต่างประเทศเพราะว่าเดี๋ยวนุนิวก็จะมีปล่อยเพลงต่างประเทศครับก็คือที่เคยบอกแหละที่เกาหลีก็คุยกันว่าเออเราจะวางแผนกันยังไงแบบว่าคิวน้องมีประมาณเท่านี้นะทีมเกาหลีคิดว่ายังไงก็คือมาหาทางด้วยกันว่าแบบเออเราจะทำอะไรด้วยกันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ประมาณซีรีส์จบอะครับนุนิวเขาก็จะปล่อยอัลบั้มแรกของตัวเอง
อ่า
ใช่ทุกคนก็อาจจะได้ฟังเพลงหลายๆเพลงที่อาจจะไม่ได้เคยฟังไม่ได้มีมิวสิกวิดีโอแต่ว่าเป็นเพลงที่ก็ไพเราะเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็จะยาวๆเลยหนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อเรียกว่าอัลบั้มก็อาจจะปีนี้เลยด้วยใช่ไหมคะอัลบั้มหนังก็คือดิวกันจะยาวต่อไป
อัลบั้มปีนี้ครับ ใช่นุนิวก็จะค่อนข้างแน่นเพราะว่าจริงๆมันเป็นแผนที่เราวางไว้เป็นปีๆแล้วเหมือนกันใช่แต่ว่าด้วยความที่หนังเนี่ยก็ เขาก็มีการแบบ มีการ plan แบบขอคิวเพิ่มเพื่อแบบถ่ายทำหรือขอคิวเพิ่มเพื่อโปรโมทใดๆเพราะว่าจริงๆหนังเองเรื่องเนี้ยครับมันก็ค่อนข้างจะมีเกี่ยวกับเรื่องเพลงเนาะดังนั้นน่ะมันก็จะ
อ่า
ไม่ใช่การถ่ายหนังทั่วไปปกติที่จะมีคิวแค่ถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าแน่นๆอยู่เหมือนกัน
แน่นมากแน่นมากจริงๆบอยแบนด์เพิ่งปล่อยไป
บอยแบนด์ประกาศไปแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้างคะทำไมไม่เห็นมีชื่อพี่ออฟเลย
ใช่ เพราะว่าพี่ๆสื่อก็คือจะเอาคำตอบตัวผมให้ได้มาโดยตลอดแล้วผมก็ต้องมาขำมากว่าเวลาผมมานั่งดูในโซเชียลใช่ป่ะแล้วแบบน้องๆก็ต้องมานั่งแบบ
เออ เออทำยังไงดี
เออแล้วก็แบบไม่เนียนเลยสักคนคือเราก็แบบ
กลัวหลุด
เออผมว่าไม่เนียนนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครดีอะแต่ในที่สุดก็สบายใจแล้ว
ไม่มีใครเนียนใช่อยากรู้ไหมว่ารู้กันมาก่อนไหมฮะหมายถึงว่า
ประกาศออกมาแล้ว เดาได้
คิดว่าน้องเนียนไหม
อะไรนะคะ
คิดว่าน้องเนียนไหมแต่ละคน
ไม่เนียน
ทุกคนส่ายหัวไม่เนียนโอเค
ไม่เนียน
ดีแล้วครับแปลว่าเป็นเด็กดีโกหกโกหกไม่เก่งแปลว่าแบบนิสัยพื้นฐานไม่ได้คนโกหก <chuckles>
ไม่เนียน เออทุกคนจะต้องมีแอบแบบพิรุธพิราบกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ผมเห็นแล้วผมขำมากแล้วเหมือนเมื่อวานแบบมีคนปล่อยคลิปแบบมาตัดต่อที่ใช่แบบที่พี่สื่อสัมภาษณ์ว่าแบบแต่ละคนมีพิรุธอะไรบ้าง
เออจริงเหรอ
น่ารักครับ
อ่ะสบายใจแล้วเป็นยังไงบ้างคะแผนนี่จะบอกว่า special project แต่ก็เรียกว่าโอ้โหกระแส
สบายใจ โอเค ก็เหมือนจะเต็มเหมือนทำจริงจังไปเลยคือจริงๆเราก็จริงจังแหละครับแต่ว่ามันก็เป็น
เออจัดเต็มมาก
special project จริงๆเพราะว่าจริงๆอ่ะน้องเขาก็มี ถ้าพูดตรงๆน้องงานหลักเขาคือการแสดงแหละเพราะว่าเขาก็มีซีรีส์ที่เขายังต้องรอถ่ายทำอยู่ในทุกๆคนนะครับแต่ว่าคือมันก็เป็นโปรเจกต์ที่จริงๆเรา ประกาศมาตั้งนานเราอยากทำมากๆเราก็คือพยายามแบบคุยกับน้องคนที่มี passion ว่าเอ้ยอยากจะทำสิ่งนี้จริงๆก็มารวมตัวกันเป็น Dex เนี่ยแหละครับผมใช่ก็
มาจากไหนคะชื่อหรือว่าเดี๋ยวจะไปรอวัน
คือจริงๆก็ช่วยคิดกันในกลุ่มแหละครับแบบว่าเออแบบพยายามเสนอชื่อกันอะไรเงี้ยแล้วก็มองว่าเออความเป็น Dex เนี่ยมันความหมายอ่ะมันรวมตัวกันมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเรามีเขาเรียกว่าไงการความหมายคือมันการรวมตัวของ หลายๆสิ่งมารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวมันก็เหมือนกับตัวน้องเองที่แบบแต่ละคนก็มีอะไรที่แตกต่างกันแล้วมารวมตัวกันนี้ใช่
อ่า
ก็เลยคิดว่าเออเรื่องชื่อนี้ก็น่าจะเหมาะสมแล้วก็คิดว่าจำง่ายด้วยแล้วก็เป็นตัวดีก็มันก็ดูมันดีอุ๊ยโทษทีครับ
ดูมันดีอ๋อโอเค
ใช่ DMD ดูมันสิกอะไร
เออ อ่ะ
DMD Music อะไรพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าก็มีที่มาที่ไปตรงนี้อยู่
ใช่ ใช่
กี่เพลงดีคะ
กี่เพลงดีคือตอนเนี้ยจริงๆเราก็มี
เตรียมทั้งหมด
plan ไว้จำนวนหนึ่งแต่เราก็ต้องดูกระแสแหละครับว่าโอเคกระแสเป็นยังไง ตัวน้องเองไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคิดว่าตัวน้องก็ไหวเพราะว่าน้องเองก็เป็นคน request ว่าอยากจะทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็พูดตรงๆเราก็ต้องดูแบบดูทิศทางด้วยแต่ว่าถ้าแบบทุกคนยัง support ก็คิดว่าก็คงเป็น project ทำไปเรื่อยๆ
อ่าโอ้แสดงว่า
แต่ว่า
รอ feedback ใครที่อยากเห็นยาวๆก็ต้องนะ
อาจจะช่วย support กันนิดหนึ่งครับผมใช่แล้วก็แบบคิดว่าน้องๆเองก็ยังมีจุดที่ต้องพัฒนาคิดว่าทุกคนก็น่าจะสนุกกับการติดตามที่จะได้เห็นน้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆในด้านศิลปินแบบนักร้อง
อ่าฮะ เพลงแรกจะมาเป็นยังไงคะ
เพลงแรกคิดว่า เป็นเพลง เปิดตัวเขาดีกว่า ไม่แน่ใจว่าจะเป็นจะถูกใจทุกคนมากน้อยแค่ไหนครับผมเพราะว่า beat มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าก็ฉูดฉาดระดับหนึ่งใช่
อ่าเต้นฉ่ำแน่นอน
เต้นมีเต้นแต่จะฉ่ำไหมก็ต้องติดตาม
รอดูพี่ออฟขึ้นเวทีเต้นด้วยไหม
โอ๊ยอย่าเลย <chuckles> เวทีพังได้ <chuckles>
อ่าฮะก็น่าจะเห็นพี่ออฟบอกว่าครั้งที่แล้วบอกว่าเปิดตัวแล้วทุกอย่างจะมาไวๆแบบ ติดติดกันเลย
ใช
ในเดือนเดียว่เลย
ในเดือนนี้ใช่ครับเพราะว่าจริงๆจริงๆน้องๆในสมาชิกเด็กก็คิวก็ไม่ได้เล่นๆเหมือนกันตอนนี้
อ่าแต่เรียบร้อย่แล้วใครรอฟังรอเลย
ใช รอเลยครับเราปักวันไว้แล้วใช่ก็
มาแน่นอน เตรียมคิดแฟนชานได้เลย
ใช่ช่วยคิดด้วยนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามีแบบว่า แฟนเพจของน้องหรือยังแต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วยคิดแฟนชานได้ก็ขอบคุณมาก
ค่ะแต่คิดว่าเดี๋ยวพี่ออฟก็จะมีแผนเปิดใหญ่อยู่แล้วเดี๋ยวรอตรงนั้นก็ได
ใช่เดี๋ยวมีงาน
้ อืม
เป็น pattern เดียวกับน้องๆศิลปินทุกคนแหละครับที่เคยออกมา
อ่าก็เหมือน showcase อะไรพวกนี้ด้วย
ใช่เป็น feel นั้น
ทีนี้พอสายเต้นมาแล้วก็หลายๆคนก็คือตามความคาดหวัง
ครับ ครับ
แล้วพอใกล้เขมจิรา
ใช่
สี่คนสาย vocal นะ
vocal สุดๆ <chuckles>
พี่ออฟแอบมี spoil หรือเปล่าว่าจะมีอะไรใครรอสี่คนหรือเปล่า
อ่าคือจริงๆจริงๆแล้วทุกคนก็น่าจะรู้ว่าแบบเออแบบน้องๆแบบน้องร้องเพลงเพราะขนาดนี้ยังไง OST ซีรีส์คงหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับ
มีคนแอบรอว่าเอ๊ะพี่เติ้ลจะได้ออกเพลงหรือยัง่
อาคือ
เออ
ก็ลองรอดูว่าคือตอนเนี้ยนักแสดงทั้ง4คนน่ะเราก็แบบเออเราโฟกัสที่เขมจิราต้องรอดเป็นหลักก่อนเดี๋ยวซีรีส์จบอะเรามาดูกันว่าเฮ้ยทิศทางจะเป็นยังไงครับผม
แสดงว่าคือถ้าเกิดว่าใครรอซิงเกิลของเติ้ลเฟิร์สหรือว่าจะเป็นแบบเก่งน้ำปิงไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
OST หรือว่าซิงเกิลแยกต่างหากก็คือต้องดูก่อน
ครับ ใช่ก็คือแต่ว่าจริงๆอะถ้าเอาจริงๆก็คือในซีรีส์เขมจิราครับยังไงก็มี OST ของน้องๆอยู่แล้วใช่แต่ว่าการต่อยอดหลังจากนั้นก็คิดว่าเราก็ต้องดู
มีเพลงอยู่แล้ว
ตามความเป็นจริงความเหมาะสมที่จะเกิดขึ้น
อ่าฮะก็เรียกว่าปีนี้พูดถึงปีนี้ความเติบโตของดูมันดีน้องๆเยอะมาก
เยอะมาก
พี่อ๊อฟแอบหวั่นใจไหมว่าอุ้ยจะเด็กจะทำยังไงดีเด็กเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยโตไวมากพี่อ๊อฟ
ก็หวั่นนะเพราะว่าคิดว่าทุกคนก็เติบโตกันอย่างรวดเร็วด้วยแล้วก็เราก็ คือพอเด็กแบบ เยอะอะเราก็กดดันเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยความที่เราผลิตซีรีส์อะเราก็ต้องมีเด็ก
อ่า
มาอยู่ในค่ายเนาะเพราะว่าเรามันคือการลงทุนของเราอะไรเงี้ยดังนั้นน่ะ มันจำนวนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละมันก็จะเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย
แต่เห็นเจอครบทุกคนแน่นอนในกีฬาสีดูมันดี
ใช่อุ๊ยรู้แล้วเหรอครับแรงมาก
พี่อ๊อฟจับทุกอย่างใหม่หมดเลย
ทุกอย่างทุกอย่างจริงๆก็อย่างที่บอกครับเป็นปีทำโทษตัวเอง <chuckles> เป็นปีอยากทำด้วยปีหน้าคือเงียบไม่จัดแล้ว
ไม่อยากทำด้วย ไม่น่าจะได้ไม่น่าไม่มีและไม่แน่นอน
เหนื่อย <chuckles> ปีหน้าก็ยาวๆซีรีส์ที่รออยู่เหมือนกันครับผม
ได้งั้นฝากพี่อ๊อฟแบบว่าไม่ได้ฝากอะไรนะฝากพี่อ๊อฟดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเห็นว่าพักผ่อนน้อย
โอเคเพราะว่าก็พักผ่อนน้อยจริงๆแบบ ประชุมแบบถึงตีสองตีสามมาแบบเนี่ย3-4วันติดกันแล้วครับแบบเพราะว่ามันมีทุกเรื่องที่ต้องมานั่งแก้ไขมานั่งทำมานั่งอะไรเงี้ยทุกวันมีปัญหาทุกวันเลย
แต่ถ้าออกไปทุกคนก็น่าจะชื่นใจเนาะมีแรงกลับมาเพราะว่าทุกคน
ใช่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 ครับช่วงนี้ก็ทีมงานก็เตือนแบบไม่ต้องไปเข้า
support สุด
X มากนะเนี่ยเดี๋ยวไม่มีสมาธิทำงาน
ๆเรียกว่าตอนช่วงนี้ก็คืออยู่แค่หน้าจอทำงานของตัวเองเนาะ
ใช่ก็มีไปส่องๆบ้างอยากเห็น feedback อะไรบางอย่างเผื่อเรามาปรับอะไรได้หรือว่าเผื่อไปชื่นมีกำลังใจบางอย่างก็ต้องไปหากำลังใจเหมือนกันเราอยู่เฉยๆเราก็ไม่ได้กำลังใจเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวต้องบอกแฟนๆว่าถ้าเกิดว่าเจอกันก็ขอกำลังใจหน่อยบนโซเชียล
ใช่ถ้าเจอกันเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้ายนะทุกคนขอกำลังใจนิดนึง
<laughs> มีอะไรอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกไหมคะ
ก็ที่ประกาศไปคอนเสิร์ตซีนุนิว
ปิดท้ายหน่อย อ่า
จัดใหญ่แน่นอนก็รอติดตามมาที่ไหนอันนี้ยังต้องอุบจริงๆเพราะว่าเราปีนี้ประกาศไปแล้ว 25 ตุลาคมครับก็รอติดตามว่าจัดที่ไหนแล้วก็
ปีนี้ปีนี้ ปีนี้แน่นอน อ่า
คอนเซปต์จริงๆจะเป็นยังไง
ไม่ใช่วันเดียวแน่นอน
ตอนนี้วันเดียวคุยกับน้องๆอยู่ว่าวันเดียว
พี่อ๊อฟซีนุนิวเลยนะ
ใช่
นี่ซีนุนิวนะจะวันเดียวหรอ
แต่ว่าสถานที่ที่จัดก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นด้วยใช่แต่ว่า
เอาแล้ว
ก็รอดูถ้าแต่คุยกับน้องเนี่ยตอนนี้น้องก็อยากลอง plan ไว้1วันก่อนเอาจริงๆเวลาทำอะไรก็จะค่อนข้างจะถามเด็กๆเป็นหลักเพราะว่า ไม่ค่อยแบบอยากบังคับอะไรเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะคุยกันในทีมว่าโอเคเราลอง1วันก่อนละกันสมมุติถ้าแบบเอ้ยการเรียกร้องมันแบบ เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีสิทธิ์จัดอีกวันหนึ่งแต่ณตอนเนี้ยทุกคนก็ plan กันว่า1วัน
อ่ารอติดตามเดี๋ยวทุกอย่างน่าจะใกล้ๆประกาศมาปุ๊บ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 เลย
อืม ครับ ใช่ ใช่ครับ
ได้อ่ะ
รอแล้วก็คงมีอีกอะไรอีกมากมายที่แบบโอเคเราจะจัดแหละนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยสนับสนุนด้วยจากกับค่ายเราเนาะดูมันดิเราก็แบบทำเป็นค่ายแบบ handmade อะแต่ว่า แบบว่าช่วยกันทำสุดฤทธิ์เนาะอาจจะไม่แต่ว่าเขาเรียกว่าไงอะ
แผนไม่จะออกมายิ่งใหญ่นะ
ใช่ออกมายิ่งใหญ่ใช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 ่ครับบางอย่างอาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่าทุกอย่างมาด้วยความตั้งใจแล้วก็เราก็อยากจะเติบโต
ยิ่งใหญ่หมด อ่ะมีน้ำตาแล้วเดี๋ยวน้ำตาคลอ
เติบร้องไห้แล้วเนี่ยนอนน้อยเบอร์ดราม่าเฉยโอเคครับแต่ว่าก็ฝากด้วยครับได้ครับ
ขอบคุณนะคะ ได้ ให้ไปมาส่งกำลังใจให้พี่อ๊อฟด้วย
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ